แต่ว่า
ซอยสุขุมวิทที่ซอยเจ็ดสิบสองครับ ครับเจ็ดซอยไหนพี่ อะไร ได้ อ่าถ้าจะไปส่ง
มีกิจกรรมได้ของขวัญร้องเพลงแล้วก็มีน้ำมีขนม
แต่ตอนนี้ผม
ได้
แต่
น้ำผลไม้
มีหนมน้ำ เอาเลย มีหนมเดียวดายนะทำหนมเดียวดาย มันเป็นความ
เป็นไงบ้างคะมีอะไรของคุณบ้าง เฮ้ยได้ตั้งหลายคนแม่ก็ถูกได้ เอา
โอ้ยนี่วิ่งอยู่เล่นใหญ่เลยเหรอ เออเล่นเลย ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
พี่ไม่รู้
รอปั่นล้ออีก
คนเดียวใครวัด
บอล
ฝั่ง
ใครจะขอบคุณพระเจ้าก่อน
เองอ่ะ
ไป นางฟ้าเป็นคน
ของหนูสวยเรื่องเกินแล้วก็เติมซับไม่ได้อะ
เข้ามาถึง
หลายเรื่องเลย
ขอบคุณพระเจ้านะผมว่า พระเจ้าได้ตังค์ ทำงาน
มีเบียร์
เฮ้ยหมื่นหก เกียร์เอ็ก
ไม่รู้
หมื่นหกหมื่นหกหมื่นหก
แล้วอันนั้น
ไหนยังได้ไหม
เกียร์เขียวมั้ง
อันนี้ได้
เดี๋ยวมันจะขายสองสอง
ในพี่อ้ามให้ขอบคุณพระเจ้าก่อน
เจ้า
น่าซื้อสวยสวย
แรงสุดในคำนะ
แต่กูเห็นในนี้นะที่เขาบอกว่าเวฟเวฟร้อยเวฟร้อยสิบอะไรอ่ะ
ได้โน้ตบุ๊กมา
โอ้มีมี
ใช่ค่ะหนูเอามา
เออถือว่าขายที่ขนาดแล้ว
หนู หนูว่าหนูไม่ได้
ของยังขายอ่ะหาขายไม่ได้
เหลือ
เขาได้งานอะไร
หนึ่ง
ขายคันที่ออก
หนึ่งเดือน
แม่จะเอาออกกันลูก
ถามหน่อยยอมขายออกตอนไหน
ถ้าเขาลงให้เขาลงขายแล้วมันออก
ครับ
กูบอกว่าให้เอา
ว่าได้โน้ตบุ๊ก
โอ้ยเราแล้ว
ผมบอกพี่นันแล้วเนี่ย ได้ได้เล่นเกมที่อยากเล่นตอนเด็ก
แล้ว มันเยอะ
ไมครับโปเกมอน ลงมอนลงมอน
เรียนมาครับ
ก็คือได้ของมาไม่ใช่ทำงาน
อันนี้จาว่า
ให้เยอะ
จาว่า
ใช่
อ่ะฟังไปเอาฟังไป
ฟังพี่แนน
ขายน้ำมันลงเก้า
ขอบคุณพระเจ้าตอนแรกจะไม่ได้มาเพราะว่าเมื่อเช้าของเมื่อเช้าลา แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเสร็จมาแล้วก็ เพราะว่าตั้งใจจะมาพี่ติดของคนคนเดียว
คืออะไร
ใช่หนูแต่หนูก็คิดว่าหนูไม่มาเหมือนกันเพราะว่าหนู
อาเวีย
ไม่ยอม
พระเจ้าอ่ะไปนะคะ
อ๋อ
เรียนนะ
มีซึ้งแน่นอน
ร้องไห้
หนูไม่ร้องอ่ะ
คือพอ
ไปเริ่ม แล้วน่ากันเลยค่ะ
อะไรพี่แนนเลือกเองอ่ะ ต้องขอบคุณ
อืมเรื่องอะไรอ่ะจำไม่ได้ ขอบคุณแม่ป้าค่ะที่แบบว่า อาทิตย์นี้การตลาดขายของ
เราลองอธิษฐานแล้ว
ยายสายสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ
หรือว่าของ
อยู่อีกร้านหนึ่งเจ้อยู่อีกร้านหนึ่ง
ขอบคุณแม่ป้าค่ะที่อาทิตย์
น้องพัดมามามากินสเต็กกันจุ๊บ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 สเต็กกัน
มีงานมีงานขายขายเป็นร้านไม่เคยขายของใช่ไหมคะแล้วกลุ่มหนูอะขายไอศครีม ต้องลงทุนเยอะมาก
วันนี้อยู่ร้านสเต็กเด้อ
นี่ขนาดยังไม่มันยังไม่ใช่ค่าตกแต่งร้านนี่คือแค่ลงทุน
ร้านสเต็ก
ถ้าวันเดียวนะคะ ตัวละ
ทานได้ไหม
วันละสองพันเก้าก็คือ
น้องพัด แหมรักที่สาวจุ๊บจุ๊บอืมอยู่ใกล้กอดเลยดิ
คือก็ต้องทำ ก็ ความคืบหน้า
นี่จองไว้แล้วนะ ยังไม่ได้โอนตังอิสลามไม่ยอมบอกแบงค์กรุงไทย
ก็ ร้านใช่ไหมคะ
เออ
ก็
ลุงคามเจ๊หงสวัสดีครับขอบคุณนะคะลุงคำลา
มันก็ รู้ว่าไม่ได้ถึงแรกมันได้ลงทุนครั้งแรกก็ไปเพื่อนก็ เราเอาของที่
ประมาณนี้
เพื่อน
อื
เพื่อนก็
ม
คือข้าว
อร่อยเด้ไม่ได้ขายกับข้าวแบบลุงคำเด้ เออ
ก็ให้กลุ่ม แล้ว
เทียบเลยเด้
กลุ่มนี้
สวยสวยสวย
การ